สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะ กดตรงรอยพับนะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะคะ หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สาม จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมานะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา นี่นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นม้วนมาด้านหน้า แล้วก็ม้วนกลับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ขยับมาตรงปลายค่ะเสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะ นี่นะ ให้ริบบิ้นเข้ามาด้านในเลยนะคะ ขึ้นมาด้านบนเลย ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะคะ จะได้ทำไปพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ จะได้เหมือนกันทั้งแปดเส้นในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ดีจะจับอริบินเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เส้นที่สี่ทับด้วยเส้นที่ห้า เส้นที่ห้าทับด้วยเส้นที่หก เส้นที่หกก็ทับด้วยเส้นที่เจ็ด แล้วก็เส้นที่เจ็ดจะทับด้วยเส้นที่แปดค่ะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นนะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันนะคะ จับหมุนให้เป็นเกสรนะ นี่นะคะ เราจะหมุนแค่ชนหนึ่งรอบนะคะ นี่นะ คือชนหนึ่งรอบแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกนะคะ มาสานก่อนนะ นี่นะ จับริบบิ้นลงมาตรงๆเลยค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ นี่นะ ให้ลอดผ่านมาสามช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามกลีบนี่เลยนะคะ สามช่องสามกลีบเลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ จับริบบิ้น จับลงมาตรงๆเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ นี่นะคะ ลอดผ่านมาสามช่องเลย หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ค่อยๆทำไปนะคะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ ตัวกลีบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาตัวเกสรนี้ออกมาได้นะ จับเอาตัวแหนบนี้นะคะ จับแต่งได้เลยนะ หมุนรอบมาเลย นี่นะคะ แล้วก็จับลงมาอีกนิดนึงนะคะ ดูความสวยงามนะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เปิดเส้นถัดมานี้ขึ้นไปด้านบนก่อนจับเอาตัวริบบิ้นนะคะ เสียบลงไปตรงใต้เส้นที่เราเปิดขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะ ใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ในลักษณะนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับตัวกลีบด้านนอกนะคะ ให้ออกมานิดนึงนะ นี่นะคะ เพื่อที่จะให้รับกับกลีบด้านบนนี้นะคะ นี่นะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ ใส่เหรียญลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวฟ้ารัศมี สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ